สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้มีสอบสองวิชา เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ
ไปมอกัน เริ่มต้นมาก็คือฝนตกช่ำเลยจ้า ที่ที่เราจะไปขึ้นรถนั่นก็คือตรงหน้าดอนเมืองนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาพักแถวแถวดอนเมือง ก็เลยต้องเดินทางจากนี่ไปมอรามกันจ้ะ ที่เราต้องเดินทางไปตอนตีห้า เพราะว่าเรามาพักไกลนะคะทุกคน เราก็เลยต้องเดินทางเช้า ฝนก็คือตกช่ำไปแต่เช้านะคะทุกคน จะได้มีเวลาอ่านหนังสือ เฮ้ย ไปแล้ว เจอกันที่มอ ตอนนี้เราก็มารอรถเมล์กันนะทุกคน สายที่เราขึ้นก็จะเป็นสาย เอ สอง นะจ๊ะ ไปถึงอนุสาวรีย์เลย อนุสาวรีย์ ถึงอนุสาวรีย์แล้วนะคะ กำลังต่อรถไปที่มอราม ไปเจอกันที่รามจ้ะ ขึ้นรถไปรามแล้วนะคะ เฮ้ย ลืมหมดกดถ่าย sorry นะทุกคนลืมกดถ่ายถึงมอรามแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาตึกก่อนนะทุกคน ตึกที่เราสอบก็จะเป็นตึก วี เค บี ชั้นที่ ห้า ก่อนไปสอบเราก็จะไปไหว้พ่อขุนรามก่อน ไปหาตึกสอบก่อนจ้า ถึงแล้วจ้า ตึก เว เว อะไรล่ะ วี เค บี อาคารเวียงคำ อุปกรณ์เสริม
ไปแล้วนะคะ เจอกันอีกทีตอนออกห้องสอบ สอบเสร็จแล้วค่ะ วิชานี้ เอ แน่นอน
แต่ตอนบ่ายมีอีกวิชาหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นนี้ใหม่ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน เดี๋ยว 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 เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวนะทุกคน เพราะว่ามันรีบมาก
ไปกันจ้า
นี่ไงเซเว่นกินอะไรง่ายๆที่เซเว่นกันนะคะ เดินตรงมาก็จะเห็นเซเว่นอยู่ตรงนี้ นี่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 ซื้อมาก็จะเป็นกล้วยหอมกับนมรสกาแฟ กินอะไรนะง่าย ละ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 ลิ้นรัวรู้แล้ว กินอะไรง่ายๆนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสอบอีกวิชาหนึ่งรอบบ่าย เธอมาแย่งฉันกินทำไมเนี่ย เธออย่ามาแย่งฉันกินแต่ว่าก็แบ่ง อืม เฮ้ย เฮ้ย นี่ซื้อมากินหรือซื้อมาให้นกปะเนี่ย อย่ามาแย่งฉันนะ สรุปได้กินไปนิดเดียวจ้ะ เฮ้ยมองเผินๆก็เหมือนไก่เหมือนกันนะ ไก่กุ๊ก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 เหมือนไก่ที่บ้านอะ ปกติที่บ้านก็เลี้ยงไก่ใช่ไหม เหมือนเหมือนกันเลย ไปแล้วทุกคน แล้วมานั่งทำไมตากแดดอะ ไปแล้วจ้า ไปสอบกัน เราสอบวิชาที่สองจ้ะ สภาพ หน้าคือหยือมาก สอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน กำลังกลับที่พักกัน ไปอ่านหนังสือกันต่อจ้ะ พรุ่งนี้ยังเหลืออีกหนึ่งวิชาอาจจะมีวิดีโอสั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอจบไปแล้วนะคะสำหรับ Vlog พามาสอบที่รามสาว Phinyaphat กิตตธนันทร รายงาน